อยากได้จังอยากได้จัง <laughs> โทรมาหาผมหน่อยเถอะ
แล้วไงอ่ะให้หนูเหรอ
เออแก
จริงเหรอ
자꾸만 내 가슴이 두근두근 널 보면 내 얼굴이 울그불근 어머머머머 내가
รับเลยทองคำนี่หนึ่งล้านบาท
มัน ดื่มแล้วมันเย็นชื่นใจดี เออมีผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าแปลกใหม่ออกมานะคะแม้กระทั่งเย็นๆนี่ก็กินแล้วก็อร่อยนะคะเคยทาน ทานแทบจะทุก ทุกรสของเขานะคะ
เอาฝาให้เอาฝาให้ไปเลยฝาให้
แลกกัน
แลกกัน
แลกกันแลกกันได้ไหม
บอกเฮงเฮง
รู้รู้ไหมว่า
ให้โทรกลับมาเลย
ให้โทรกลับมาด้วยศูนย์แปดสามเจ็ดหนึ่งเก้า
อยู่ในโทรทัศน์นะนะฉันยกมือไหว้บอกคุณ Ichitan คะมาหาฉันหน่อยนะคะฉันจนเหลือเกิน
โอ้แบมือแบมือแบมือโอ้ เพียง
เฮ้ย จริงหรือเปล่า
ฮะ
ใช่จริงหรือเปล่าตันคุณตันหาฉันอยากได้ค่ะคุณตันให้มาส่งให้ฉันด้วยนะคะ ฉันจนกันฉันอยากได้ตั้งตัว สามีฉันเป็นหนี้เยอะนะคะช่วยหน่อยนะคะ
โอ้ยได้ทอง
เออแค่นั้นเอง
ล้านบาทอ๋อร้านขนมวอฟเฟิลค่ะตลาดสะพานใหม่ตลาดยิ่งเจริญ
ลูกไปหน่อยครับสิ้นถึงสิ้นปีเลยครับ ถ้าอยากทานซูชิมาสะพานใหม่นะครับตลาดยิ่งเจริญครับ
โอ้โห
ถือไว้ดิถือไว้ถือไว้
ใช่ไหมใช่ไหมใช่คนนี้ไหม
อันนี้ได้เลยป่ะ
คุณตันขอแบบนี้นะคะ เรียกว่าหน้ารอคุณตันโทรมานะคะ
แป๊บหน่อย
ยังไม่ได้ถ่าย
ขอดูรูปหน่อยฮะขอดูรูปหน่อย
ไม่ต้องดูเลย จริงเหรอ
วันนี้งวดที่ห้าสิบหกมีผู้โชค
หนูยากจนค่ะ ต้องการทุนการศึกษาด่วน
บอกมาหาป๋าเนี่ย ไหวป่ะ
เอาไหมไม่เอาไหม
ขอบคุณยัง
เสถียรเสถียรกลับไป
เฮ้ยนี่ทำไมหนักเนี่ย
จากบอลทองคำมันจากบอล
ทองจริงเหรอเนี่ย
มูลค่าหนึ่งล้านบาท
ไม่ใช่ของผม
ประจำงวดที่ห้าสิบหกนะครับเดี๋ยวเราไปหาผู้โชคดีกันเลยนะฮะ
งวดหน้าคงเจอกันที่นี่นะคะ
นี่
ถ่ายรูปนี้
บอกเลยบอกเลยบอกเลยมีอะไร
โอ้โหหนักนะ ถ่ายรูปนี้
ลองวิ่งให้รถชนเลยวะยอมตายพร้อมทองวะยอมตายก่อน
อยากได้เยอะ
ๆฝากดูแลเมียผมด้วยนะ อยู่ที่ตลาดสะพานใหม่ครับตลาดยิ่งเจริญ แล้วร้านขนมเราอร่อยที่สุดในเมืองมนุษย์นะครับ
คุณสุวรรณา คุณสุวรรณาครับโอเคโอ้โหผมมาหาอยู่ตั้งนาน เจอแล้วมาพร้อมรหัสใต้ฝา
ตื่นเต้น
เดี๋ยว
หนึ่งสี่สี่แปดแปดสี่สามสองศูนย์สามถูกต้องค่ะ
ถูกต้องไหม
ถูกต้องค่ะ
ได้รางวัลอะไรครับ
ทองหนึ่งล้านบาทค่ะ
ฮะ
ได้รับรางวัลทองคำมูลค่า
หนึ่งล้านบาท ฮะใช่เหรอ
ใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวตรวจรหัสกันเมื่อกี้เมื่อกี้รหัสตรงเหรอ
หนึ่งสี่สี่แปดแปดสี่ศูนย์สองศูนย์สาม ได้รับรางวัลทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาท เราเอา เอาไอโฟนแล้วจะไอโฟนแล้วเอาทองอะ
เอาทองหนึ่งล้านค่ะ
แล้วไอโฟนเอาไหม
เอาไอโฟนเอาทองคำเอา
ฮะไอโฟนเอาไหม
ไอโฟนไม่เอา
ไอโฟนไม่เอาเอาไหมฮะ เอาไอโฟนเอาไหม
ระหว่างอันนี้ระหว่างอันนี้กับอันนู้นเอาอันไหน
เอาอันนี้ค่ะ
ทองคำมูลค่า
หนึ่งล้านบาท
ทองคำมูลค่า
หนึ่งล้านบาท
เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเดี๋ยวขออนุญาตสัมภาษณ์พี่เขานิดนึงนะฮะชื่อ
สุวรรณา
นามสกุลครับ
ดีค่ะ
ทำอาชีพ
เอ่อเป็นพนักงานราชการที่กองทัพอากาศค่ะ
วันนี้พี่ส่งรหัสใต้ฝาจาก Ichitan ไปกี่ฝาครับ
ส่งไปวันนี้แปดค่ะ
วันนี้
เอาแค่ iPhone ก็ดีใจแล้วค่ะ
เอาแค่ iPhone ก็ดีใจแล้ว นี่คนนี้ก็เตรียมมานะแล้ว
ไอโฟนก็พอใจแล้วค่ะ
แล้วเมื่อกี้พอทราบว่าเป็นทองแล้วยังไงฮะ
มันก็ตกใจ
ตกใจ
มันบอกบอกไม่ถูก
เอาพี่ไม่ทราบเหรอครับว่าตัวเองได้ทอง
ก็ก็เขาบอกแค่ได้ iPhone นะ
แล้วมันมี เอส เอ็ม เอส เข้าไหมฮะ
มันมันก็มีเข้าแต่ยังไม่ไม่ไม่แน่ใจอะค่ะ ทำบุญแล้วก็ให้หลานเรียนหนังสืออะค่ะขอบคุณคุณตันนะคะ เอ่อจะจะจะทานจะดื่ม
มีกี่งวด
Ichitan ทุกวันเลยค่ะ
เหลืออีกกี่งวด
ค่ะแล้วจะส่งไปอีกเรื่อยๆอะค่ะอ๋อคุณตันชอบบริจาคอะไรเงี้ยค่ะ
ต้องซื้อวันนี้เลยนะ
ชอบแจกคนจนนะคะ
คุณสุวรรณานะครับ เป็นผู้โชคดีประจำงวดที่ ห้าสิบหก ได้รับทองคำมูลค่า หนึ่งล้านบาทจาก Ichitan นะครับ ขอแสดงความยินดีด้วย ขอเสียงปรบมือให้พี่สุวรรณาด้วยนะครับ เป็นข้าราชการอยู่ในกองทัพอากาศนี้เองนะฮะนะครับ วันนี้งวดที่ ห้าสิบหก นะครับ งวดนี้งวดที่ ห้าสิบหก วันพรุ่งนี้ เอ่อห้าสิบเจ็ด นะครับ ยังเหลืออีกทั้งหมด สี่ งวดนะครับ สี่ งวด งวดสุดท้ายจะเป็นงวดที่เอารหัสตั้งแต่วันแรก เรารหัสตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุดท้ายมาจับรางวัลทองคำหนึ่งล้านบาทงวดสุดท้าย และ ไอโฟน ห้า อีกหนึ่งร้อยเครื่องนะครับ
ฝากถึงนะครับ ดีมากครับพี่ ที่ที่เขาแจกอย่างเงี้ย คือให้โอกาสคนคนที่ เขาไม่มีว่างั้นเนี่ย ถ้าผมได้ก็ดีนะพี่นะ ลูกสาวผมส่งไปอยู่ แต่ลูกสาวผมยังไม่ได้เลย อาจจะเป็นคนต่อไปก็ได้เนาะพี่เนาะ
Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยง
เออ
Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง น้องต้องเปี้ยงใส่หัวด้วยไหม
เปี้ยงใส่หัวด้วย
เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง
Ichitan รวยเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงแค่นี้แล้วกันนะ
말 돌리지 말고 원하게 하지 말고 이제는 heart to heart 너와 나 heart to heart to heart.